jane filani je chua i bo ye na ban phe je dia mu na le je selo i bo juan lo ta dia da lai yo sao i tau ka pu ni ka ha โอเคบุญเจียเ mm ีย hmm> ส hmm? nah, ิดเชียงมิหลีวบุด้วยนะก็เปิไม่กล้า่ปัวโอ้เียนจนตามปวงเจียทีหน้าบ้านแพะเจียซจุยโยตเดตแตอิบตานะนินแต่เป็นยีแท็กซี่เนี oh ่ยนี Yo ้วฟ้านี้วเจียมาจีเดียนู่มิงจนี่สุมิงจนู่มิงเบียวสุมิงเบียว Thôi trên hồn gắn xe yên, xe phụ nơi bụi im hoang hoang tội mà bang hoa nó hoa kia toy mang go mang hoa toy bụi hăng toy nó chim nhìn tên ạ chưa vui bụi mình mặc gửi thêm là tốt lết mọi người tìm hang chồng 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 ลากร์นะครับจังหวัดเชียงใหม่ว่โอ้ก็สอ,องจังหวัดน่าน <c oughs> นี่น่าจะเป็นค่าลายนหอยวิญญาณจังหวัดน่านแล้วบางค่าเนี่ยตลาดสดนี่น่าออบ๊ายบาแล้วจะดุนตะหมังบ่ จานมิงท่าทาวังพาโอฟจกิโลนนะมิงเดี๋ยนะว่ามีกระปุอกอ่ะปุจิมิงว่าสี่ใดเชียงตาเนี่ยก็แอร์พอร์ตนี่นะโอจังหวัดน่าแอร์พอร์ตอัตานะแอร์พอร์ตมกนี่อนี่นั่นี่ไดนั่นนี่ทำข้างใดอะ nãy nãy chuẩn nụo thì đấy sao cháu tuột thì đấy dầm nụo biến cái này rẻ luôn rồi nè chờ thêm nè ui ta lột đo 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 đĩa măng cái đĩa đo cái นื้วัาจะได้ต่ำแต่ล่เนวับเปลี่ยนก็ได้ตั้งตามันยุนมามาพับไว้ทำไว้แล้วก็มันไว้กี่นาทีคะถึงเวลาแล้วค่ะอยู่นี่จ้ะบายบายไปก่อนนะก็ส่งเข้างในก่อนสิ ของเขาข้างในก่อนเขาไปสิใช่ท่านาจังหวัดน่านนี่สนามบินไปไหนไปไหนไม่ไม่ส่งให้ไม่ให้ส่งก็ข้างในละใช่เห็นยังเหรอรายละเอียดจะมีตีนเชียร์ดิอะไรนี่กอดคำอำลาหันหน้ามาเดี๋ยวถ่ายรูปให้ Bim. Be Bim. ni. Okey, oh Dua okay. tang ni. 1 2 3. Okey. <coughs>

Bye bye trong hoàn nan chưa canh mày. đi. Đi đâu? Đi. ở Á Châu này, e như các quận Ninh Kiệm, Long Thới, Sà Tam Liên, Long E 15, E 25. E 25, F 25. 25 F. E 5, E F. ไปไหนแล้วอู Ooh, ยังไม่มา,มาดลย,ย,ยนะปะเจ็ไปอ สวัสดีครับสวัสดีค่ะม่เสวัสดีค่ะนี่คือสายกัรบานเอเชียทวินทีเอฟซีสามห้ค่ะ เจ้าหน้าที่ทางสายการบันจตสัญญาณนานาชาติลงบนกจุงเทพมหานครค่ะเบย์กรุ๊ปจะได้ฉาบไแตีทรีไฟส์ฟางไฟส์คือเราเป็นนานาชาติแอร์พอร์ต ดโลดอนเมืองกรุงเทพสนามบินดอนเมืองกรุงเทพหน้นช่วยเยลโลเนี่ยไม่ดังเลยรอแล้ววพัสดนโอ้ยขาดยางเนี่ยประกอนเดอ

của y nguyện xin lỗi của mình không thế mọi dạng cháu chị nói thế. mình thoại vật cái này này giờ hai phải mới mặc cái này dạng cho cô nhớ nha nên đón đổ, con welcome to đón mưa anh Hãy subscribe đón kênh Đây Mì Gõ

đi thôi thảnh là dưa kì à. kìa có quái? ôi nó tâng to nha ý thương cha ý hấp đi? nha thương to ý thương đi? ý thương nha và thương đi? hay gì đi? ý thương đi? ý thương đi? ý gì vậy

nó nên chia tổ nó mạnh như mổ nè hăng non nè phải tờ hăng non nè nghiêm nhanh cái điên hăng non nè con heo nhỏ được nè xa chê nhé. <cười> <cười> yeah, con cá ừ. cho hoa thật của em bà tìm mày Cô nhẫn thì nó đồ tăng bà ừ. này y nôm nè nó nó mẹ mà nó mẹ rồi mẹ tờ hăng non nè mẹ nghe bà mẹ tờ hăng non nè phụ bịa cơ nè ừ. vô đồ bao nè